มีโยมท่านหนึ่ง ก็เป็นนักปฏิบัติธรรมมานานแล้ว เคยปฏิบัติธรรมในแนวสมถะกับ สายพระป่าเนี่ยนะ สายลูกศิษย์หลวงปู่มั่นมาเนี่ยจน เรียกว่า เข้าถึง สมถะนี่เข้าถึงจิตเนี่ยกำหนดจิตเนี่ยรักษาจิตเนี่ยได้อย่างคล่องแคล่วชำนาญเก่ง แต่พอมาฟัง แนวการปฏิบัติธรรมที่ ข้าพเจ้า แนะนำ เผยแผ่เนี่ยปรากฏว่าไม่เข้าใจสักที แต่ก็เพียรมาที่จะมาสอบถามธรรมะปฏิบัติธรรมอยู่เป็นประจำ นะอยู่เป็นสิบสิบปี จนตอนหลังนี่ พอปฏิบัติได้เข้าก็เลยเข้าใจในวิธีการอะไรคือสมถะอะไรคือวิปัสสนาอะไรคือทุกข์ และความดับทุกข์เหตุที่ทำให้เกิดทุกข์ความดับข้อปฏิบัติที่จะให้ดับในมหาสติปัฏฐานสูตรในสติปัฏฐานสี่แนวสัมมัญญาบัพพะเนี่ย รู้สึกว่าโยมคนนี้ก็จะ เข้าใจได้ดีมากเท่าที่เนี่ยแนะนำกันมาแต่ส่วนคนอื่นถามว่าได้ผลไหมที่เคยแนะนำอ่ะ ก็เป็นระดับคนพื้นบ้านทั่วๆไปซึ่งปฏิบัติได้ง่าย แต่ก็ไม่เข้าใจในการที่จะอธิบายหรือว่าแจกแจง เขาก็ได้ตามความชำนาญของเขาล่ะ แต่โยมคนที่ว่าเนี่ย นะก็ปฏิบัติแล้วสามารถแยก แจกแจงได้ นะแต่ก็ ยังไม่แนะนำให้ศึกษาไอ้เรื่องตำราอะไรมากมายหรอกซึ่งมันเป็นการ นะรบกวน ยกเว้นแต่ว่าเรามั่นใจแล้วเราจะอ่านประกอบไปด้วยก็ได้ อันนี้ก็คือ เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังต่อไปสำหรับโยมคนนี้